สวัสดีค่ะ พบกับครู Ploy นะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของระบบย่อยอาหาร และแนวทางในการดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหารค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ระบบย่อยอาหารเนี่ยสำคัญกับร่างกายของเรายังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ มีความสำคัญต่อร่างกายของเรา เพราะร่างกายของเราเนี่ยต้องการสารอาหารนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยจะประกอบด้วยสารอาหารหลายประเภท และมักจะมีขนาดที่ใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายเราจะดูดซึมไปใช้ได้นะคะ ดังนั้นระบบย่อยอาหารเนี่ยจึงมีหน้าที่สำคัญในการย่อยสารอาหารต่างๆ ให้มีขนาดที่เล็กลงนะคะ เพื่อที่ร่างกายของเราเนี่ยจะดูดซึมไปใช้ได้ค่ะ เมื่อร่างกายเราดูดซึมสารอาหารเนี่ยนะคะ เข้าสู่กระแสเลือด ก็จะส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดีค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะเป็นระบบที่มีความสำคัญต่อร่างกายเรามากดังที่ได้รู้ไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ดังนั้นเราควรปฏิบัติตนและดูแลอวัยวะต่างๆ เช่น รับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่นะคะ รับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง เช่น พวกผักและผลไม้ต่างๆนะคะ รับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทั้ง 3 มื้อ และควรรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายเราต้องการนะคะ ถ้าเรารับประทานน้อยเกินไปก็จะทำให้เป็นโรคขาดสารอาหาร หรือถ้าเรารับประทานมากเกินไปก็จะทำให้เป็นโรคอ้วนได้ค่ะ และควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัด เพราะจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปค่ะ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อช่วยให้อวัยวะต่างๆนะคะ แข็งแรงและทำงานได้เป็นปกติ ควรหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันหรืออาหารที่มีไขมันสูงนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นโรคต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรคอ้วนนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และที่สำคัญเลยควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วหรือ 2 ลิตรต่อวันค่ะ และนี่ก็คือแนวทางในการดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหารของเรานะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติเพื่อให้ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกติและมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ